อันนี้บรรยากาศ ยามค่ำนะคะของวัดบูรพาราม อำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะ อันนั้นจะเป็น เป็น เจดีย์นะคะที่บรรจุ พระอธิธาตุต่างๆไว้ที่เราได้พาทุกท่านได้ชมเนาะอันนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงปู่ดูลย์อตุโลนะคะตอนนี้ก็จะเป็น วิหารนะคะเราเรียกว่าวิหารขององค์หลวงพ่อพระชีนะคะหลวงพ่อพระจีหรือซึ่งซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปโบราณนะคะคู่บ้านคู่เมืองนะคะจะอยู่ด้านหลังพระอุโบสถของวัดบูรพารามส่วนนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถนะคะจะเป็นพระอุโบสถที่หลังใหญ่มากเลยนะคะ พระอุโบสถหลังใหญ่มากนะคะ อ่า ก็ พื้นที่ของวัดบูรพารามก็ไม่ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม ไม่ใหญ่มาก อ่า